สวัสดีค่ะ อีสานพลัดถิ่น in America จ้า มื้อนี้กินหยัง กินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกจ้า บ่มีหยังกิน ก็เลย คือความจริงก็มีแนวกินอยู่แต่ว่าหนูคิดอยากแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก มาจ้า มากินกันเลย ลวกข้าวปุ้นแล้วก็ โอ๊ย ร้อน แอบร้อนนิดนึง เดี๋ยวไปเอาอั่นช้อนมาคนจักหน่อยก่อน ส้อม มันร้อน ได้หยังกินเนาะจ้าบ้านเรา อันนี้เป็น พาแต่กินข้าว สิสี่โมงแลงแล้วจ้าตอนนี้ สี่โมงแลงวันจันทร์จ้า มาจ้าข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดก ง่ายง่ายเนาะจ้ามื้อนี้ คิดอยากแบบนี้ นัวไปซิมเบิ่งจักหน่อย หือ ตอนแรกว่าสิตำ ตอนแรกหนูว่าสิตำข้าวปุ้นแต่ว่า อืม หยอดน้ำปลาแดก ปลาแดกน้ำปลาแดกต้มเองมันนัว กินส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว อันนี้น้ำพริกน้ำย้อย ซื้อมาแต่ตลาดไท โรยไปจักหน่อยเพราะว่ามันมีหอมมีกระเทียม มีกุ้งแห้ง น้ำพริกน้ำย้อยกับ คลุกกับปลาแดกกับข้าวปุ้นนะจ๊ะ มาจ้ะ กินอ่างอีกแล้ว ยากพี่ยากน้องอีกแล้วเด้อบัดทีนี้ หือ แซ่บแซ่บจ้ะ คันปลาแดกเรานัว คันปลาแดกมันแซ่บอะ บ่ต้องตำบ่ต้องหยัง เอามาซงกับข้าวปุ้นนี่ก็นัวแล้วจ้ะ ปลาแดกหนูต้มเองจ้ะ ซีกับสะระแหน่ หือ ครับ กินข้าวปุ้นให้เข้ากันนี่ต้องผักชีลาวกับสะระแหน่เนาะจ้ะ ผักอีตู่จั่งซี้เนาะ อื้อ แต่ว่าอยู่นี่บ่มีผักอีตู่ โอ๊ย เด่น อื้อ แซ่บแท้ ปลาแดกหนูต้มมันนัวอยู่แล้วนะ มา มาโรยกับข้าวปุ้นนี่มันเลย อื้อ สุดยอดเลยอะ ต้มปลาแดกนัวหลาย ญ้องเจ้าของ มันญ้องดอกมันแซ่บอีหลี หนูต้มนัวหลายปลาแดก กินง่ายง่ายเนาะจ้ะเนาะ ที่สุดของความแซ่บ กากหมู โรยน้ำพริกน้ำย้อยไปอีก หอมกระเทียม กุ้งแห้ง แซ่บ แซ่บ บอกได้คำเดียวว่าแซ่บ ปลาแดกมันนัว มื้อนี้ แอล เอ อากาศดีจ้ะ บ่ร้อน บ่ร้อนบ่หนาว กำลังพอดี ประมาณยี่สิบองศา โอ๊ย <laughs> เผ็ด กินไปกินมาเผ็ด เพราะว่าหนูใส่พริกป่นไปแล้วก็น้ำพริกน้ำย่อยมันก็ มันก็มีบักพริกอยู่แล้วนะจ้ะ กินไปกินมาเผ็ด มีสะระแหน่นำ กินอิหยังก็บ่แล้วคือกินแนวกินบ้านเราดอกจ้ะ มันสิไปกินร้านอาหารดีดีจั่งใดก็คือเก่า ก็บ่แซ่บ มัน คือมันแซ่บอยู่แต่ว่ามัน มันบ่คือเรากินจั่งซี้นะจ้ะ กินจั่งซี้มันอยู่ท้องนะ กินนั้นเป็นจั่งใดบุ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกก็อยู่ อยู่ท้องแล้ว ไปกินสเต็กสหยังก็พอปานนั้นล่ะจ้ะ บ่แซ่บคือแนวกินบ้านเราดอก กากหมู ผักชีลาวซื้อมาหลายมื้อเหลืองหมดละ อืมแมงวันหนูเปิดมุ้งลวดเอาไว้หนูลืมปิด เข้ามาละ ได้กลิ่นปลาแดก มื้อใดที่หนูบ่ได้อัดคลิป อั่น แต่ว่า อั่น ในเพจ อั่น ใน Facebook อีสานพลัดถิ่น in America หนูก็อัปรูปแนวกินทุกมื้อนะจ้ะ เพราะว่าบางมื้อ อั่น มันคายากเนาะจ้ะเนาะ ก็กินฟ้าวฟ้าวจั่งซี้ก็บ่ได้อัดคลิปให้เบิ่ง เพราะว่าหนูต้องทำงานนำแล้วก็เรียนนำ มันก็เลย เวลาว่างมันก็เลย อั่น อาจสิน้อยกว่า อั่น คนปกติเนาะจ้ะเนาะ เพราะต้องเฮ็ดสองอย่างเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าหนูก็อัปรูป อั่น แนวกินใน Facebook ให้ อั่น ทุกมื้อเด้อจ้า กินแล้วสิเฮ็ดนมเย็นกินอยู่ ซื้อน้ำเฮลซ์บลูบอยมา กับนมในตู้เย็นก็มี เผ็ด เปิดมุ้งลวดไว้แมงวันเข้าเลย อิ่มแล้วจ้ะ เบิดแองแซงกากหมูจักตอน โอ้ย ตอนใหญ่โพด ตอนน้อยอันนี้กระปุกละร้อยห้าสิบเด้อจ้ะกากหมูซื้อมาส่ำนี้ล่ะร้อยห้าสิบบาทไทย แต่ว่าก็อยากกินเนาะจ้ะเนาะ ทอดเองมันก็บ่มีเวลาเฮ็ด จ้า แซ่บแซ่บนำกันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ อยู่ดีมีแรงทุกคนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ